องล้านสี่แสนบาท นะครับ ระวางหลักประกันถ้าเราเลเวลเลทสามเท่า วางหลักประกันเท่าไหร่ครับแปดแสนโดยประมาณ นะครับ วางเสร็จปุ๊บแล้วมันขึ้นไปจริง จบรอบปุ๊บนี่เราเทรดตามเทรนนะ จบรอบปุ๊บออกมาเนี่ยขายบาทสามบาทเก้าสิบเห็นไหมฮะไม่ได้ซื้อที่ high เอ้ยไม่ได้ซื้อต่ำสุด แล้วก็ไม่ได้ขายสูงสุด จบรอบขายปุ๊บออกมา กำไรที่เราได้คือ สามบาทเก้าสิบคูณสองบาทสี่สิบคูณพันคูณร้อยพูดผิดคูณพันคูณพัน พันในนี้คือ multiplier พันในที่นี้คือจำนวนสัญญานะครับ แล้ว เท่ากับ กำไรสามบาทเก้าสิบลบสองบาทสี่สิบคือล้านห้าแสนบาทนะครับ เท่ากับเราได้กำไร หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ถ้าไม่ leverage กำไรไหม ก็กำไรคือซื้อหุ้นจริงๆ ถูกไหมครับ ที่มูลค่า แปดแสนบาท ได้กำไรเท่าไหร่ครับ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถใช้ตรงนี้ในการสร้าง leverage ให้ portfolio ได้ ถ้าเราเจอหุ้นแบบนี้นะครับ ก็จังหวะที่ถูกต้องนะ พอร์ตก็โต นะครับ Stock Future ตอนนี้มีประมาณ ห้าสิบ ตัว ก็สามารถใช้ตรงนี้ บริหารพอร์ตได้ เทรดง่ายขึ้น เอาพูดตามตรง เซ็ต ห้าสิบ ยากกว่า เซ็ต ห้าสิบ ยากกว่า ในบางช่วง Stock Future ง่ายกว่า ในภาพรวม ในทุกๆช่วงในภาพรวมจะง่ายกว่า เซ็ต ห้าสิบ จะยากกว่า แต่ข้อเสีย Stock Future คือสภาพคล่องยังไม่ค่อยมี TFEX เขาก็พยายามพยายามหาวิธีการอยู่นะครับ คงคงจะเริ่มดีขึ้นในปีหน้า ระหว่างนี้เนี่ยก็ หลายๆโบรกก็มีบริการทำ block trade นะครับ อย่าง เอส ซี บี เอส ก็มีบริการทำ block trade ก็ทำได้ คือคืออำนวยความสะดวกในการเปิดฐานะให้ นะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าการเลือกหุ้น การคุม leverage ยังเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ คิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับเวลานะครับ ดูเวลาแล้ว จริงๆก็เนื้อหายังมีอยู่นะ นะครับ ก็ ผมเน้นย้ำแล้วกัน เส้นทางตรงนี้ นะครับ องค์ประกอบพวกนี้ พยายาม เข้าใจมัน นะครับ แล้วลองไปไป ไปไปออกแบบ ให้มันเหมาะกับตัวเองนะครับ หรือใครจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้ ก็ก็แล้วแต่ไม่ว่ากัน ก็ฝากตรงนี้ไว้นะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็คุยต่อกันได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับวันนี้